ย้อนรอยรัก เนทเอวา สองปีที่แสนหวานก่อนลาจากกันด้วยดี เอวาเป็นคนที่ดีและผมก็ยังห่วงน้องเสมอ คำจากใจ เนท MyMateNate หลังประกาศยุติความสัมพันธ์ ห้า ปี ทำเอาแฟนคลับคู่รักเนท MyMateNate และเอวาปวรวรรณเสียดายมาก ค่ะ เมื่อล่าสุดเนทได้ออกมาประกาศข่าวเศร้า ยุติความสัมพันธ์ที่ยาวนานกว่า ห้า ปี กับเอวาแล้วค่ะ รายงานแจ้งว่าเนทนาธานบาร์ทลิ่งได้เขียนข้อความบนโซเชียลส่วนตัวบอกให้ทราบโดยทั่วกัน ถึงการเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ที่น่าเสียดาย เนทระบุในโพสต์ด้วยน้ำเสียงที่จริงใจแต่แฝงความโศกเศร้า ว่าการตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ กับเอวาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแม้แต่นิดเดียว เอวาเป็นคนดีเยี่ยม และเขาก็ยังคงห่วงใยน้องอยู่เสมอ แม้ทางเดินของความรักจะมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วก็ตาม เนทยังขอความเข้าใจจากทุกคนไม่ให้ไปสอบถามถึงเหตุผลที่ความสัมพันธ์สิ้นสุดลงค่ะ ขอให้มันเป็นเรื่องเฉพาะของคนสองคน พร้อมวิงวอนให้แฟนๆของทั้งคู่โปรดให้การสนับสนุนและเป็นกำลังใจ ให้พวกเขาในเส้นทางของตัวเอง ต่อไป ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดว่าเราทั้งคู่จบความสัมพันธ์เพราะอะไร ขอให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคน และขอให้แฟนๆเราทั้งคู่ยังคงจะ support พวกเราทั้งคู่ต่อไป เนทปิดท้ายด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง ท้ายที่สุดเนทกล่าวยืนยันว่าเขาและเอวาได้แยกทางกันด้วยดี และจะยังคงให้การสนับสนุน และเป็นกำลังใจ ให้แก่กันในเส้นทางที่แต่ละคนเลือก พร้อมแสดงความขอบคุณ แฟนๆทุกคนที่เข้าใจและยอมรับในการตัดสินใจของพวกเขา ผมและเอวาเราจากกันด้วยดี และจะยังคงให้กำลังใจกันและกันในเส้นทางของตัวเอง ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้าใจและเคารพในการตัดสินใจของเราทั้งคู่ด้วยนะครับ เนทจบข้อความ ยุติ เรื่องราวความรัก ห้า ปี ของทั้งคู่อย่างสมบูรณ์